ค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะใช้เป็น pvc 3x5 นะคะ ตัวนี้เราจะทำการรีดซีลก่อนที่จะเป่าหดนะคะ เพื่อที่จะให้สินค้าเนี่ยดูสวยงามนะคะ เพราะว่าลักษณะการสวมเนี่ยเราสวมเหมือนเขาเรียกสวมบนลงล่างหรือซ้ายไปขวานะคะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราสวมแล้วอะค่ะ ค่ะ เราจะทำการรีดซีลนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้มีสั้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าฟิล์มหดอะค่ะ มันจะทำได้สั้นสุดอยู่ที่ 3x5 นะคะ จะสั้นกว่านี้มันจะทำไม่ได้อะค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารีดซีลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเก็บมุมแต่ละด้านนะคะ จะทำให้การซีลออกมาเนี่ยสวยงามมากขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าเก็บมุมนะคะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราเจาะรูนิดนึงค่ะ เป็นการระบายลมร้อนให้มันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป่าแล้วมันจะพองค่ะ ค่ะ หรือใช้วิธีการคลิปก็ได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวทดลองใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่านะคะ ที่ลูกค้ากังวลเรื่องว่าสบู่จะละลายหรือเปล่า อันนี้เราปรับอุณหภูมิตามนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 180 องศาค่ะ ค่ะ เปิดปุ่ม1นะคะ แล้วก็เป่าปกติได้เลยค่ะ ไล่ขอบก่อนนะคะ
น่าจะมาจากไฟต่อแสงเลย
ค่ะ พอขอบตึงแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเป่าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้มันจะใช้เวลาน้อย มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องสบู่เท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะ บริเวณตะเข็บเนี่ยเป่าแล้วเราก็กดกับพื้นนะคะ หรือใช้มือกดก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ